อ่ะโอเค อ่ะ1 2 3ชูรางวัลให้หน่อยครับ
ในรุ่นไปในรุ่นยามาฮ่าฟินนะครับเลดี้ด้วยเอาเหมือนเดิมครับกนิชาอินสำอางเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เจ้า อ้าวแล้วน้องไม้อะน้องไม้อะ
เดี๋ยวดูซิมาที่เท่าไหร่
นางงามจากพัทยาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยน้องไม้เนี่ย
โอ้โหเอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เริ่มขี่
ที่สองน้องเฟิร์ส
แรงขึ้นเยอะแล้ว
น้องเฟิร์สหรือเปล่าเนี่ยที่สองเนี่ย
เฟิร์สสิ
เฟิร์สสิ
เดี๋ยวนี้ขี่เร็วขึ้นเยอะนะ
โอ้แล้วน้องไม้ไปไหนเนี่ยอีเจ๊โอ้ยอีเจ๊ล่อรถยามาฮ่าฟินก็พังแล้วแต่มั่นทำไงดี
เอา
โอ้อีเจ๊ล่อรถพังเลยตายเลยอีเจ๊รถคันหนึ่ง 4-5 หมื่นอีเจ๊ล่อพังเลยเหรอ
ประภัสสรบุญแต่งหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใครพัดสอนหรือไม่สอนไม่รู้
ไอ้หมูหันเนี่ย
ใช่ใช่ตายแล้วอีเดี๋ยวลืมชื่ออีเจ๊ออยอีเจ๊ออยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หมดเลยเจ๊
โซ่หลุดเหรอ เอาขี่ไปขี่ไปไม่เป็นไร
หมดเลยอีเจ๊ มันล่อโซ่ขั้นเทพเขาหมดเลยพังหมดเลยเจ๊กูไม่ว่าโซ่เขาบอกว่าเกินที่จะทนกับน้ำหนักอีเจ๊ได้ยอมพลีชีพซะดีกว่ามาแล้วน้องฝ้ายนันทิชาอินสามอ่างครับทำได้สวย ตามมาด้วยน้องเฟิร์สครับ
เดี๋ยวนี้เฟิร์สขี่ดีขึ้นเยอะทีเดียว
โอ้โหที่สามชุดดำมันก็ไม่ธรรมดานะ ก็ไม่ธรรมดาจริงๆที่สามเนี่ย
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ50 ซีซีรถจีนนะครับ50 ซีซีรถจีนเชิญครับ มาต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับต่อยาวไปเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องให้เรียกนะครับเพราะว่า เสียงนี้มันออกไปหาท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านด้วยผมก็อยากจะ ฝากบอกไปยังนักแข่งนะครับถึงรุ่นท่านละมาเลยนะครับตอนนี้รุ่นที่5แล้วนะครับแต่รุ่น50 ซีซีรถจีนนะครับและต่อจากนั้น สูตร VIP 40 ปีนะครับเตรียมพร้อมด้วย
50 ซีซีรถจีนเนี่ยพวก QRPW บวกได้นะ
ครับ
ประเภทมือ Open QRPW ลงบวกได้เลย
มาแล้วอินสำอางเลยเหมือนเดิมครับเข้าแล้วครับไม่เหี่ยวครับเข้าไปแล้ว